ก็ ก็เช่นเคยเหมือนเดิมค่ะ ขอสวัสดี แม่พี่น้อง สุขผู้สุขคนค่ะ ช่องพังเพชรมณีเด้อค่ะเด้อ มีแม่เพชร วันแรกหยุดสงกรานต์มาหลายมืออยู่ค่ะ อาหารออนไลน์ ช่วยน้องช้างตกงานนี่ค่ะ กำลังกินอยู่นี่ กินกับกระตา กินแล้วยายหิวกระตาถิ่มได้หลาย กินแล้วก็เจ็บกระตาดีดี <laughs> ยิ้มแบบหน้าตาเฉยเลย ก็มีหลายเชือกอยู่ค่ะ อืม ก็พอดีอากาศมันกะร้อนแน่ อึมแน่ ก็อยู่น้ำปลาแน่ค่ะ ไป ตัวนี้เป็นพี่พ้อยได้อค่ะนี่ น้ำปลาผลปุมุบปุมุบอยู่ค่ะ แบบว่าสร้างมาหลายตู้ผูกน้ำกันว่าใดค่ะ เดี๋ยวมันจะตีกัน ช้างแต่ละเชือกก็คือกัน บางตัวก็เฮ็ดหมู่บางตัวก็บ่เฮ็ดค่ะ ก็อยู่ไกลอยู่ค่ะ น้ำปลาหลายเชือกหลายตัว กินดีๆได้ละ กินแล้วอย่า ถือกระตาไปถิ่มเด้อเอามาไว้ขึ้นเอาไว้ใส่ขึ้น ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ค่ะ อาหารออนไลน์ ยังกินเป็นแต่แสบ ปากจุบจับจุบจับ นี่ค่ะ เมื่อละไปเมื่อแล้ววันนี้ เคี้ยวยำเป็นแต่แสบแหละ ก็ช่วงบ่ายๆกะคอยเบิ่งกันใหม่เนาะ ตอนไปลงน้ำ ค่ะ ก็มื้อนี้สิเงียบหยุดมาโดนแล้วค่ะ ตั้งแต่สงกรานต์ก่อนสงกรานต์ สงกรานต์นี่ก็หยุด สวัสดีค่ะ ย่าเล่นกระตา กินแล้วย่าเล่นกระตา กิจประจำวัน กะแต่ละมือกะ จังสี่แหละค่ะอยู่บ้านกะ เอามาหดน้ำยามมื้อเช้า ยามแลงก็ไปผูกใส่ป่าไว้จังซี่แบบนี้ หันดากใส่เจ้าของแล้วบัดนี้ อยากให้หยอก โอ้ย ปะปะ พี่พลอยเล่นต้นไม้แล้วปะปะพลอย ปะ ปะปะ ปะ ไม่ไม่ไม่ พี่พลอยเล่นต้นไม้ ก็เนี่ยไม่เห็นดูค่ะมันใบไม้ปลาไม้มันบัง ก็ทีมงานทางป่าก็อยู่น้ำป่าสิล่ะค่ะ ก็ฝากในเด้อค่ะฝากแม่เพชรมณีทีมงานช้างป่าค่ะ ได้ยินเสียงหมูเล่นต้นไม้ยืนเฉยหรือว่าเขาเฮ็ดนี่หยัง ได้ยินเสียงคนเสียงดัง จะชอบติดเพื่อน ฟังอยู่ ว่าก็เฮ็ดอีหยังเนาะว่า คือเสียงดังๆ เบิ่งหน่วยตาโคโรเลย ลูกกระตา ให้นอกกระตาบัดนี้ แม่เพชรเอาไว้ใส่กระตาโอ้ยบ้างไว้หันละ กระจับไปเล่นเด้อ ว่ามีกระตาใส่กินอีกได้เหมือน นี่ก็เป็นปลาค่ะปลาละเมาะละแม่ที่เขามาเอาสั่งเขาผูกไว้อย่างเป็นห่ม เป็นมีกกใหม่เป็นห่มให้สร้างอยู่ อากาศร้อนก็ร้อนอยู่ค่ะยามเย็นก็เย็น พี่พ่อยหากินอย่างนอน ก็อยู่อยู่ก็อยู่ไกลเติบต้นไม้ดำดำ เป็นกุ้งใหม่เมื่อกี้นี่ดังพุพะพุพะคุณหูวี่แผลบๆพี่พลอย ค่ะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม ทีมงานช้างป่า ฝากช่องพังเพชรมณีมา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  หันมาเอาพี่เร็วเร็วเร็วหันมา หันดักให้จะจะจะตัดจากของ ของหันไปไหนก็หันไปทางนั้นแหละค่ะมามามา เบนมา เอาพี่พี่พี่มาเร็ว เร็ว <laughs> ทะเลาะอย่างที่ก็ตกใจแล้ว <laughs> สะดีสะดิ่งเออเสียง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  เอาเสียงเร็ว <laughs> พอควรบ่อยู่ค่ะ วันนี้แม่ควร พอควรไปเอาหญ้า แม่ควรเลยจับเองเลยแต่แก่บ่ได้ค่ะ กลัววิ่ง แต่เอาจังสีเอาได้เอากินน้ำเอากินหญ้าไปได้ ก็ขอสวัสดีค่ะ กดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องพังเพชรมณีค่ะ ก็บ่มีหยังหลายดอกค่ะ หันตะตูดใส่เจ้าของ ค่ะ สวัสดีค่ะ